ดีครับวันนี้เราก็มาต่อกัน ในหัวข้อ ทำยังไงถึงออกกำลังกายได้ทุกวันนะในในหัวข้อเรามาละหัวข้อที่สองก็คือ ขี้เกียจตัวทวดเอออันนี้อันนี้อธิบายขี้เกียจตัวพ่อก่อนนะลักษณะผมผมขี้เกียจตัวพ่อเนี่ยนะก็จะเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะยิ่งเวลาคุณผมว่าทุกคนมีมีประสบการณ์แบบเดียวกันก็คือ ที่นอนเนี่ยมันเหมือนแม่เหล็กนะดึงดูดเวลาโอ้กว่าจะตื่นมาได้กว่าจะแคะขึ้นไปจากที่นอนได้ นาฬิกาปลุกเนี่ยนะเลื่อนได้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอยู่อย่างนั้นนะเลื่อนมาพอปลุกก็เที่ยวแรกก็สลึมสลือขึ้นมาเลื่อนอีกก็สิบนาทีนะกดเลื่อนปั๊บแล้วนอนต่อขออีกสิบนาที ขึ้นมาอีกเที่ยวหนึ่งอ๋อขออีกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยไม่ได้ออกแล้วกำลังกายอ่ะเออถือว่าห่างเลยเออนะแต่ว่า ไปเจอคนคนหนึ่งอันนี้เขาเล่าให้ฟังเขามีประสบการณ์บอกไปเจอบ้านบ้านหนึ่งเขาเขาเจอขี้เกียจตัวทวดโอ้โห สุดๆขี้เกียจขนาดไหนอ่าอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาบอกว่า เขาไปเจอ เขาไปเจอพ่อเขาเขาเป็นเฒ่าแก่ ก็ก็มีตังค์นะอ่ะเป็นคนมีตังค์เลยเป็นครอบครัวมีตังค์ร่ำรวยร่ำรวยไม่ใช่น้อยอ่ะอ่าแล้วก็มีลูกชายลูกชายขี้เกียจขี้เกียจสุดๆเลยโอ้อะไรมันก็ไม่เอาไม่ทำอย่างนั้นนะนั่งกินนอนกินเลยนั่งนั่งนอนนอนไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายพ่อก็บอกจะนั่งกินนอนกินจะจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมได้อ่าพ่อจัดให้เลยนะหาเตียงคล้ายๆเตียงเตียงโรงพยาบาลนะมีที่หมุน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 ให้นั่งขึ้นมาได้งั้นนะหมุนขึ้นหมุนลงได้ ซื้อมาเลยให้ลูกแล้วก็จ้างพยาบาลคนหนึ่งเลย จ้างมาทำไมจ้างมาป้อนข้าวป้อนน้ำมันให้มันกินนอนกินนอนกินนอนมีทีวีตั้งอยู่ท้ายเตียงอยากจะดูทีวีหมุนหมุนเตียงให้มันนั่งขึ้นมาหน่อยนึงอ่าให้มันดูทีวีถึงเวลาพยาบาลป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลอย่างดีโอ้ยนั่งกินนอนกินเลยพี่เอ้ยอยู่อย่างเงี้ยอ่ามีความสุขเลยโอ้ได้อย่างใจเลยได้อย่างใจลูกเลยก็ไม่ต้องทำอะไรก็ขี้เกียจไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะอ่าชีวิตจะกินจะนอนจะขับถ่ายอะไรพยาบาลช่วยหมดไม่ต้องทำเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่อย่างนั้นน่ะมีความสุขมากเลยมากมากแค่ไหนไม่รู้อ่ะแต่ว่าผ่านไปครึ่งปี เออคุณเคยคุณเคยเข้าเฝือกไหมคุณเคยเข้าเฝือกไหมเออร่างกายเราเนี่ยนะเวลาเข้าเฝือกคุณจะสังเกตนะกล้ามเนื้อมันจะลีบ พอมันลีบลีบยังไม่เท่าไหร่นะพี่ถ้าพี่ไม่ขยับไม่ขยับแขนขยับขาเลยที่ออกที่ที่ที่เข้าเฝือกไว้เนี่ยนะ มันจะมีพังผืดขึ้น พังผืดเนี่ยมันจะไปยึดกล้ามเนื้อไว้ให้มันขยับไม่ได้โอ้โหกว่าจะอือหือนะ ถ้าขยับมันจะเจ็บพังผืดเนี่ยมันจะจับเอาไว้ผลปรากฏก็คือการนอนอยู่งั้นนะนอนอยู่ครึ่งปีพี่นอนอยู่ครึ่งปี เกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อลีบพังผืดขึ้น ครับผมเกิดอะไรขึ้นล่ะเจ็บสิครับขยับอะไรไม่ได้เลยคราวนี้งานเข้าเลย ผลปรากฏ จะต้องไปกายภาพบำบัดเพื่อรักษาอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงกล้ามเนื้อลีบและพังผืดยึดติดแทบจะมันไม่ขยับแล้วมันไม่ขยับแล้วขี้เกียจจัดขนาดนั้นน่ะคิดดูก็แล้วกันน่ะ ต้องไปกายภาพบำบัดอยู่สองปี ถึงจะถึงจะเข้าที่เข้าทางสุดท้าย เข็ดเข็ดเลยพ่อถามบอกลูกเอาอีกไหมจะแบบขี้เกียจแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันทำได้นะพ่อก็ทำให้ได้พ่อรวยอ่ะเออนั่งกินนอนกินหาพยาบาลจ้างพยาบาลป้อนข้าวป้อนน้ำมันเลยเออมันนอนอยู่งั้นนะพังผืดขึ้นเลยอ๋อเขาตัวขี้เกียจตัวทวดเราไม่ถึงขนาดนั้นนะพี่ก็พูดก็พูดเถอะยังมีงานมีการทำยังคิดว่าอยากจะขยับร่างกายอ่ะเอออันนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่า ได้แง่คิดจากเรื่องนี้เออเรื่องของสุขภาพนะพี่พี่ยิ่งเสียแรงพี่ก็จะได้แรงมานะแล้วสุขภาพมันก็จะดีด้วยแต่ว่าถ้าเกิดคุณ คิดว่าจะเสียเงินคุณก็จะได้เสียเงินแล้วก็ได้เสียสุขภาพด้วยนะอ่าพ่อถึงก็จ้างพยาบาลจ้างนู่นจ้างนี่มาให้ดูแลอย่างดีเลยสุดท้ายต้องไปกายภาพบำบัดอยู่สองปี เข็ดเลยครับพ่อถามอีกทีเอาอีกไหมพี่ลูก ขี้เกียจเนี่ยได้นะพ่อจัดให้ได้ลูกบอกไม่แล้วพ่อ มาทำงานกันเถอะ อย่าได้ อย่าได้ขี้เกียจเลยนะเอออันนี้เนี่ยกลับมาตรงที่บางครั้งเนี่ยเออบางคนก็ชอบนะอธิษฐานเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยโอ้ยขอให้ลูกช้างได้ร่ำได้รวยมีเงินมีทองขอให้นั่งกินนอนกินเนี่ยอ่าพี่ เออถ้าพี่อธิษฐานอย่างเงี้ยได้นั่งกินนอนกินก็ฟังเรื่องนี้แล้วพี่ก็คิดซะก่อนนะพี่พี่จะนั่งกินนอนกินมันจะเกิดอะไรขึ้นผมจะบอก พี่พี่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปไหมก็ยังสงสัยอยู่อันเนี้ยเอาพี่อธิษฐานอย่างนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอ่านะเอออธิษฐานว่าให้ได้เกิดมาสบายนั่งกินนอนกินสุขสบายเออถ้าพี่คิดใหม่ได้เดี๋ยวจะไปออกให้ อ่ะอันนี้ กลับมาที่หัวข้อนี้อ่ะก็ก็เกิดคำถามขึ้นอ๋อแค่เรื่องแค่นี้พี่ทำให้พี่ออกกำลังกายได้ทุกวันเลยเหรออืมไม่ฮะผมมาดื้อด้านกว่านั้นอีกเยอะผมจะบอกให้ แต่ว่านี่เป็นเรื่องแรกที่ทำให้คิด นิดๆว่าเออ ถ้าเราไม่ไม่ขยับเลยเนี่ยนะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่จะได้ไปโรงพยาบาลไปกายภาพบำบัดนะพี่ไม่ขยับเลยนะพี่นะ มันมันมีผลตรงกันข้ามเพราะถ้าพี่ออก พี่ก็จะได้กำลังขึ้นอ่ะออกแรงได้แรงพี่อ่ะพี่ได้เสียแรงพี่ก็ได้แรงมาอ่ะพี่พี่ออกกำลังกายพี่ก็ได้ได้ได้กำลังกายไงนั่นแหละประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ได้ได้ไอเดียนิดๆว่าเออมันมันก็ไม่ควรนะนะอาจจะให้นอนถึงขนาดนั้นก็ไม่ควรแต่ว่าจะให้ออกกำลังกายก็ยังดื้ออยู่เรียกง่ายๆว่าดื้อด้านไม่ใช่น้อยดื้อเป็นวัวเป็นควายเลย <laughs> ไม่ได้ว่าใครว่าตัวผมเองนี่แหละผมนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาดื้อเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีกระบวนการต่อไปอีกอ่ากระบวนการต่อไปก็เป็นประสบการณ์ของการไปหาหมออ่าไปหาหมอไปหาทั้งหมอแผนโบราณแผนปัจจุบันหาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่อยเจอคลิปต่อไปขอบคุณครับ